เมื่อกี้ออกจากบ้านมาแล้ว ลืมยังไม่ได้เปลี่ยนรองเท้า <laughs> ตลกจัง อร่อยแบบนี้นะ เอ้ยน่ารักจังเลย <laughs> ของขวัญวันเกิดพลอยนะ อันนี้เราทำเอง ทำให้พลอยเป็นเซรามิก เป็นเซตชุดไข่นกกระทา โอ้ยน่ารัก สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางนะคะ ด้วยรถไฟไปหาพลอยที่บ้านของพลอยนะ พลอยจะทำราเมนให้ทานนะคะ วิธีการซื้อตั๋วรถไฟนะคะ ก็ง่ายมาก เราก็มาดาวน์โหลดแอปก่อนเนาะ เป็นแอป SNCB เป็นของรถไฟที่ Belgium มันจะมี 2 อันน่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ของเกดจะใช้อันสีฟ้าข้างบนนี้นะคะ โอเค เข้ามาในแอป เราก็กดเลือกเมือง เราจะไปที่ติวนะคะ ขึ้นรถไฟที่เซนต์ปีเตอร์สเตชันที่เกนต์เนาะ ไปลงติว แล้วเราก็เลือกช่วงเวลาที่เราจะขึ้นรถไฟ ของเกดจะเลือกเป็นตอน 9:53 นะคะ จะไปถึงติวประมาณ 10 โมงกว่าๆ แล้วมันก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะ แล้วเราก็กด buy ticket จากนั้นเราก็มาเลือกอายุนะคะ เราอายุมากกว่า 26 ถึง 64 ปี โอเค จะเป็น single trip หรือว่าจะเป็นแบบ return trip เราก็เลือกตรงนี้ได้เลย ของเกดจะเป็นแบบ single นะคะ ซื้อแบบขาเดียวไปก่อน แล้วเดี๋ยวขากลับก็ค่อยไปซื้ออีกทีหนึ่ง ตรงนี้เราต้องกดยืนยันตรงที่คำว่า anytime นะคะ มันก็จะบอกราคาเรามาแบบนี้ 6 ยูโร 7 เซนต์นะคะ 70 เซนต์ แล้วเราก็กด complete purchase สำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงขึ้นรถไฟด้วยนะคะ หรือว่าจะเอาจักรยานขึ้นรถไฟเนี่ย ก็สามารถนำมาได้นะ แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ จากนั้นเราก็ต้องล็อกอินเข้าระบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะตอนแรกเรายังไม่ได้ล็อกอินเข้าเลยเนาะ โอเค ใครที่เพิ่งดาวน์โหลดแอปมาก็ต้องไปสมัคร account ก่อนนะคะ ตรงนี้เราก็เช็คนะคะ ชื่อนามสกุลวันเกิดอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราก็กดคำว่า my details are correct.
การซื้อตั๋วของเราก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้าไปเช็คที่อีเมลของเราเนาะ เราจะได้รับอีเมลยืนยันการซื้อตั๋วนะคะ ตรงนี้เขาก็จะขึ้นสรุปรายละเอียดให้ฟังนะ ว่า เราเดินทางจากไหนไปที่ไหนแล้วราคาเท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องมาจ่ายตังค์นะคะ จ่ายผ่านธนาคารของเราได้เลย ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า your payment is accepted นะคะ ก็คือเราจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเช็คตั๋วในอีเมลของเรานะคะ แต่เขาจะบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ตั๋วนะคะ ตั๋วที่แท้จริงเนี่ยจะอยู่ในแอปนะคะ เราต้องเข้าไปในแอป แล้วก็ไปดูที่ QR code อีกทีหนึ่ง หน้าตาตั๋วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมี QR code ไว้ให้ คนตรวจตั๋วนะคะ เขาจะมาตรวจบนรถไฟ ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีเกนเซนต์ปีเตอร์ station แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟจากตรงนี้ไปหาพลอยกัน
ตอนนี้เรามาถึงที่ ติวแล้วนะคะ เป็นเมืองที่ พลอยอยู่นะ เป็นเมืองเล็กๆเอง เดี๋ยวจะให้ดู นี่เนาะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะ เป็นหนึ่งวันที่อากาศดีอีกแล้ว อันนี้ตอนนี้เรากำลังเดินจากสถานีรถไฟนะคะ อยู่ด้านหลังนู้น ไปที่บ้านของพลอยนะคะ เดินไปแค่แป๊บเดียว เมื่อกี้ ขึ้นรถไฟ โดนขบวนที่ มีเด็กๆเต็มเลยเนาะ เด็กๆน่าจะไปทัศนศึกษากัน เด็กๆเขาพูดภาษาดัชแล้วเขาก็ชวนเราเล่น เราก็บอกเราว่าเราไม่มีของเล่น เขาถามเราว่าเรามีเลโก้ไหม เราบอกว่าเราไม่มี เราไม่ใช่เด็กนะ เราจะพกของเล่นมาทำไม แล้วทีนี้เราก็ถามเขาว่า เด็กๆจะไปเที่ยวไหนกัน เขาก็บอกว่าเขาจะไปสวนสนุกค่ะ น่าจะเป็นสวนสนุกที่เราเคยพาลูคัสไปเนาะ ตรงนั้นอ่ะ มันจะมีตัวการ์ตูน มีบูมบ้า มีรถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านพลอยแล้ว มากี่รอบกี่รอบก็ จำทางไม่เคยได้รู้แต่ว่ามันต้องแบบเลี้ยวขวาครั้งหนึ่งอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหลงทางหรือว่ามาถูกทางนะ ตรงนี้มันเป็นโรงจอดรถอะค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ทุกคนคือเช่าไว้เก็บของ คนที่นี่เช่าไว้เก็บของไม่ได้จอดรถหรอก นี่ไงบ้านของพลอยเจอแล้ว จริงๆ เดี๋ยวเราไปแอบดูดีกว่า เราจะไม่กดกริ่งทางหน้าบ้านนะคะ ตรงนู้นเป็นประตูบ้านเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาดันมาทางข้างหลังบ้านดีกว่า <laughs> มีจักรยานด้วย นี่ มีใครอยู่ไหมคะ เฮ้ยเขาล็อกไว้อะ ไม่แปลกใจนะ <laughs> เจอแล้ว เจอพลอย <laughs> กำลังทำความสะอาดบ้านใหญ่เลย
เข้าทางข้างหลังเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ
นึกว่าไม่ได้ล็อกบ้านจะแอบเข้ามาแล้ว
ล็อกแบบถ้าได้นะ เออจะ
เพราะว่าลูกค้าอีเกียวันเสาร์เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะเขา เดือนหนึงมีสี่แต่ว่าถ้ามีสี่เสาร์เนี่ยทำสามในสี่อ่ะ
แต่ว่าจะได้กินข้าวที่อีเกียฟรีหรือเปล่า
เขาไม่ฟรีแต่ว่าถูกลงเขาบอก
อ่า
แต่เขาไม่มี
เฮ้ยทำไมไม่ให้ฟรีเลย
เออเขาไม่มีมาเขาบอกว่าไม่มี Maltese เช็คให้แต่ว่าแบบแค่สามารถซื้ออาหารได้ในราคาถูก
อืม
ก็โอเค
แต่
นะ
มันเหมือนถ้วยมาม่าเลยอะ
เออกว้างอีกนิดในต้มมาม่าได้แล้ว
จะกินน้ำค่ะ
เอาละค่ะ เอาน้ำอะไรเออคุณไม่รู้ไปแช่น้ำอะไร
ของบ้านพลอยจะตรงข้ามกับบ้านพี่อันเนี้ย
อันนั้นเย็น
บ้านพี่จะคือร้อนของบ้านพลอยคือเย็น
อ่าใช่ใช่ใช่ของพี่เกดขึ้นไป โดนลวกตลอด
นี่พลอยจะทำอะไรให้พี่กินเหรอ
ทำของเหลือ ทำของเหลือ
ของเหลือ คืออะไรอ่ะ
<laughs> ทำราเมงไง
น้ำซุปทำใหม่ไม่ใช่เหรอ
เออน้ำซุปเมื่อวานต้มไก่เดี๋ยวจะเอาน้ำซุปไก่
น้ำซุปไก่เหรอ
ใช่ใช่มาทำให้
โอเคไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่ค่อยอ้วน <laughs> ไก่ก็มีหนังอยู่นะแต่ไม่มันมากไม่มันมาก
อืม จะได้กินราเมน
<laughs> จะ อร่อยไหมไม่รู้
โอเคครับให้พี่ช่วยอะไรบ้างบอกมาได้เลย
เดี๋ยวลองดู เออพลอยลืม แช่พี่เกด เห็น
กินครับ อ๋อจะใส่ลงไปในราเมงอะเหรอ
ใช่วันนี้ไปทะเล เงียบๆเลยถ้าพี่เกดไม่มาก็จะเหงาๆนะ หาอะไรทำไปเรื่อย
พลอยเหงาด้วยเหรอพี่นึกว่าพี่เป็นคนเดียว
ไม่ค่อย ไม่ค่อยแล้วสักพักแบบแม่ก็จะโทรมากวนแล้วแต่นี่นะ
ที่ไปเรียนขับรถมาก็คือแบบช่วยได้เยอะอะคุณครูพยายามพูดช้าๆอะไรอย่างเงี้ยให้นักเรียนต่างชาติเข้าใจเนาะเออ
อือฮึ
จำได้ไหมที่เล่าให้ฟังเรื่องเพื่อนคนหนึ่งที่เขาแบบว่า
พูดเก่ง
ใช่ใช่เมื่อวานเขาก็มานั่งข้างพี่อีกแล้ว
ๆอือฮะ
<laughs> ใช่แต่เขาน่ารักนะ
เขาชอบพี่เกดแล้วแหละ
เขาก็มีตะโกนตอบคำถามบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นก็จะชอบหันมาทางเราแบบว่าไม่ใช่ฉันฉันก็จะทำหน้าแบบไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน <laughs> คนนี้เออแต่ว่าเวลาแบบเวลาว่างๆอย่างเงี้ยหรือว่าพักเบรกเงี้ยเขาก็แบบเออเธอชื่ออะไรอะไรเงี้ยก็มาคุยกันแล้วบ้านเขาอยู่ใกล้ๆบ้านพี่เลย
คนนี้คนนี้ อือฮึ อยู่แถว
ใช่ใช่อยู่แถวลาบอดอะ
ๆอ่า
ตรงนั้นมันจะมีโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่ง โรงเรียนแบบใกล้ๆบ้านพี่ถ้าพลอยไม่ได้เดินผ่าน
โรงเรียนเด็กนะเหรอหรือโรงเรียน
ใช่ ได้งานทำละ ต้องมีตะแกรง
เออเออใช่ตะแกรง
อันนี้เทหมดเลยไหมคะ
เอาแต่น้ำออกก็ได้นะพี่เกดแล้วเดี๋ยวพอก็เอาไปผัดในกระทะอีกที
อ๋อ แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่
แล้วพี่จะชอบใส่ข้าวโพดให้ตัวเอง
อืม พอใส่ข้าวโพดเยอะมาก ตัวกินข้าวโพด
อุ๊ยอันนี้เห็นแล้วอยากกินแบบข้าวโพดเอาไปคลุกเนย แล้วก็ใส่น้ำตาล
เออ ได้นะเหลือแล้วเอาไปคลุกเนย เออพลอยอะอยากจริงๆอยากใส่ไอ้นั่นด้วยเขาเรียกอะไรอะเปรย์
อยาก อุ๊ย ใส่ลงไปในน้ำซุปเหรอ
ไม่อยากใส่ให้มันเป็นเส้นๆอยากกินผักอะ
อ๋อ
มันไม่มีผักอะ แต่ว่าไม่มีเปรย์แล้วก็
เอา
ขี้เกียจเดินไปซื้อ ก็ไม่ต้องใส่ ไม่มีอะไรเขียวๆในจานเลยไง
เอา ผักชีพี่ไหม เออต้นหอม
ขนมก็ไม่มี ขนม
มันไม่ใช่ราเมงนะถ้าไม่มีต้นหอมโผล่ข้างหน้า
จริงว่า ก็ต้องมาเดินไปซื้อต้นหอมด้วยนี่
โอ้ยไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องเดินไปหรอก
เพราะไอ้รุนกินมาหมดแล้วอ่ะ เข้ามานะเพราะว่ามันค่อนออกแบบติดหวานพอจะใส่ไม่เยอะมาก
อันนี้ชื่อราเมงอะไรอ่ะ
มันไม่รู้จะเป็นราเมงอะไรแล้วอะเพราะว่าเราใช้น้ำแบบกระดูกไก่อะมันจะนับเป็นทงคตสึไหมอะ มันไม่ใช่แบบกระดูกหมูอะก็จะเป็นน้ำเห็ดหูหนูไปเลย เออ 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 เริ่มไป อืม กินขิงดองไหมคะ
กินครับ
เดี๋ยวเอาให้ ทุกคน นี่ ไม่เอา
ราเมนเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะไปชิมราเมนกันเลย ก็แบบตัดสิแต่ว่าสูตรบอกสูตรบอกอะไรเขาไปหมด ต้มนานไหม
ต้มนานเมื่อวานน่าจะ2 ชั่วโมงได้เมื่อวานแล้วก็
ยากสุดก็คือชาชูใช่ไหมที่เหลือก็ไม่มี อร่อยมากทุกคน อร่อยแบบนี้เลย อืม <sighs> ระดับเราแล้วเนี่ยเราจะกินราเมงถ้วยเดียวไม่ได้ เดี๋ยวไปทำถ้วยสองกัน เรามาทำราเมงถ้วยสองกัน เฮ้ อีดามามิ แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูด้วย ตรงนี้ ข้าวโพด เฮ้ย ชิมชิม มาแล้วจ้า
ขิง ได้กินไหมอะขิง
กินได้กิน
<laughs> เอาอีกไหมคะ
เอาอีกครับ สาวกราเมงของแท้ ถ้าอร่อยจริงเราต้องกินสองถ้วย
<laughs> โอ้โหพี่เอิญถามว่า Hoe smaakt het? Lekker.
<laughs> คิดดูว่าพี่กินสองถ้วยอะ มีไก่ซ่อนอยู่ข้างล่างด้วยจ้า
<laughs> ใช่
เซอร์ไพรส์ลืมไปแล้ว
ไก่ เออใช่ไก่อยู่ข้างล่าง เออ บอก
พี่เกดกินสองถ้วย
เฮ้ยบอกเลย
ใส่เกลือด้วยโรยเกลือ
ถามอร่อยไหม
ถ้วยสองคืออร่อยกว่าถ้วยแรก
เอ้า เฮ้ยเป็นไปได้เลยปกติมันต้องอะไร
แล้วพลอยนั่งได้ไหม
ได
ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวให้พี่ขับก็ได้
้
แล้วแต่
ได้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 
โอเคครับ
รอดครับ เปล่า
เอาใส่ไว้เลยครับ ของพี่ของโอเคพลอยเขาล็อกออกให้พี่ละ
โอเคทำไมต้องออกไปจากตรง
เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปกินกาแฟกัน ไม่มีเกียร์นะ
มีแต่เกียร์ มีแต่อันเนี้ยหก
ต้องใช้ปะ
ถ้าขึ้นเนินอ่ะควรจะใช้
ถ้าขึ้นเนินก็คือเกียร์ต่ำถูกปะ
ใช่ค่อยๆปรับทีละอันทีละอัน
อ่าฮะ ตอนปั่นก็ค่อยๆปรับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
พอจะปรับ ขึ้นเนินตรงกลาง
บ๊ายบาย
พอไม่เคยมาเลยไม่เคยมานั่ง ร้าน
วันนี้พลอยพามาเดินเล่นในเมืองติวนะคะ มาครั้งแรกเลย
ไปนั่งนี้นะไม่จะหันหลังให้แดด
ตอนนี้พลอยพามากินกาแฟที่ร้านนี้นะ ร้านตอนแรกอ่านเป็นแตนแต่มันคือทวินส์ เดี๋ยวเราจะกลับเกณฑ์กันแล้ว
กลับแล้วนะ
นะคะ เกณฑ์กลับคนเดียว
เออไปส่งพี่เกด
<laughs> ขอบคุณมากนะพลอยที่ทำราเมนให้กินนะคะ
ยินดีค่ะ
กินไปตั้ง2ถ้วยเนี่ย แล้วก็พาปั่นจักรยานไปกินกาแฟด้วย
ใช่
วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย